ในที่สุด สโนก ฝึกเจ้ามาดี
ฉันฆ่าสโนก และจะฆ่าแก
เจ้าหนู ข้าสร้างสโนก ข้าคือทุกสรรพเสียง
ที่เจ้าเคยได้ยิน
อยู่ในจิตเจ้า พวกปฐมภาคีเป็นเพียงจุดเริ่มต้น ข้ามีหลายสิ่งที่มอบให้เจ้าได้
ฮะ แกคงจะตายก่อน
ข้าเคยตายมาแล้ว ด้านมืดแห่งพลังเป็นหนทางที่นำไปสู่ความสามารถพิเศษ ที่หลายคนอาจคิดว่ามัน ผิดธรรมชาติ
แล้วแกมีอะไรให้ฉันเหรอ
ทุกสิ่ง เป็นจักรวรรดิแห่งใหม่ ไม่ช้าพลังแห่งปัจฉิมภาคีก็จะพร้อมแล้ว มันจะเป็นของเจ้า หากเจ้าทำตามที่ข้าบอก ฆ่านางซัก กำจัดพวกเจได และเป็นสิ่งที่เวเดอร์ตาของเจ้ามิอาจเป็นได้ เจ้าจะได้ครองทั้งกาแล็กซี่ ในฐานะจักรพรรดิองค์ใหม่ แต่จงระวังนางไม่ใช่คนอย่างที่เจ้าคิด
เธอเป็นใคร
<laughs>